เฉพาะตัวรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับผมที่จะเป็นดำขาวนะ ลูกศิษย์เปิดโปงวันนี้อยู่กับรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ เป็นตัว 2.8 Legender 4 Wheel Drive นะ ต้องบอกคันนี้แต่งเต็มแต่งให้ครบเลยนะ มูลค่าของแต่งนี่ประมาณ 50,000 บาทเลยนะ เรามาดูกันนะ คันนี้เลขไมล์20,000 นะ มือเดียวประวัติครบเลย warranty 0ถึง11 2026 นะครับผม อันนี้เป็นฝาหน้ามอนซ่านะ อันนี้เป็นฝาแท้นะครับผมมูลค่าประมาณ 20,000 บาทนะ แล้วก็มีคาร์บอนแต่งต่างๆ รอบคันนะ เรียกว่าสวยจัดเต็มเลย แม็กอันนี้ที่ E37 นะครับ เป็นแม็กขอบ 18 นะ อันนี้มูลค่าประมาณ 30,000 บาทนะ ยางปี21นะ ดอกยังเต็มอยู่นะ เรียกว่าพร้อมใช้งานเลยนะ รถสวยๆ อยู่เลยนะครับผม อ่ะ โอเค ชุดแต่งรอบคันนะ เป็นชุดแต่ง Legender นะครับผม ได้หลังคาดำ black rooftop อย่างนี้ แล้วก็มีราวหลังคาให้ครบเลยนะครับผม เรื่องระบบความปลอดภัยเนี่ย มีจัดเต็มให้เพิ่มเติมนะครับ จากตัว 2.4 ธรรมดา เรามาดูกันนะครับภายใน อ้าว ภายในเป็นดำขาว ไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้เฉพาะตัวรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับผมที่จะเป็นดำขาวนะ ดำแดงแบบ Legender ธรรมดานี่น้องๆนะครับ อันนี้รุ่นท็อปสุดนะต้องดำขาวเท่านั้นนะครับ อ่ะ กดปุ่มสตาร์ทนะครับผมคันนี้ อ้าว มีอะไรเพิ่มเติมมาจากตัว 2.4 บ้างนะครับผม อ่ะตรงนี้สำหรับตัว 2.8 เนี่ย ได้ตัว Dynamic Radar Cruise Control นะ ล็อกความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัตินะครับ คันหน้าเบรกก็จะเบรกตามนะ มีเตือนก่อนชนเตือนออกเลน เตือนมุมอับสายตา เรียกว่ามีให้ครบเลย เพิ่มเติมมาจากตัวเดิม รวมทั้งเครื่องเสียง JBL ด้วย อ้าว เรียกว่าเราๆอย่างนี้เลย มี paddle shift นะ เปลี่ยนสลับเปลี่ยนเกียร์พวงมาลัยฟังก์ชันเพิ่มเสียงลดเสียงคำสั่งเสียง Bluetooth นะครับ Apple CarPlay จอทัชสกรีน Android Auto มีให้ครบ กระจกตัดแสงออโต้นะครับ รวมถึงกล้อง 360 องศานะ เรียกว่าออปชั่นล้นๆเลยคันนี้ อ่ะ ที่สำคัญอันนี้ขับ 4 เบาะหน้านี่เบาะไฟฟ้าก็หน้าคู่เลยนะ เรียกว่าครบจัดเต็มใหม่อ่ะ รู้สึกเจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมากครับผมกลิ่นใหม่รถตีเลยแบบบึ้มอ่ะ ขึ้นมาแล้วครับผม sizing ประมาณนี้นะ ผมสูง 170 นะ headroom legroom ประมาณนี้นะครับผมเรียกว่านั่งสบายเลยนะครับผม กว้างใหญ่สะดวกวิสัยทัศน์ดี ราคาดี ราคาไม่ค่อยตกด้วย เป็นรถเจ้าตลาดนะครับผม แต่ราคาเนี่ยลงมาเยอะแล้วนะ ต้องบอกโคตรคุ้มประหยัดไปเลย 400,000 กว่าบาท อันนี้ได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าเตะเปิดแล้วเรียบร้อยนะครับผม อันนี้มีซิกมาโฟตรงนี้แล้วก็คาดคาร์บอนตรงนี้เรียกว่าสวยเลยนะครับ อ่ะ เราเปิดโปรงดูกันหน่อยนะครับ เราได้เช็คด้านท้ายนะครับ อ่ะ ดูมานะครับผม นี่สวยเดิมนะครับ นี่ดูได้เลยนะ มั่นใจได้เลยนะ ซื้อกับเรา เราเปิดโปรงกันหน่อย เราต้องเปิดวงกบให้คุณลูกค้าดูเหมือนดูทุกซอกทุกมุมนะ นี่เปิดมาเลยครับผม เติม สวยครับ เช็ค สวยจริงไม่ขี้คุยนะ กล้าเปิดกล้าโชว์นะ มาเช็คกันได้เลย รถสวยราคาดี ไม่มีอุบัติเหตุ แน่สีเช็คเรียบร้อยครบครับ เปิดมาหน่อย นี่ ฝามอนซ่าแบบเบาหวิว 20,000นะเนี่ยอันเนี้ยสวยๆเลยซิ่งซิ่ง อันนี้เปลี่ยนเพื่อความสวยงามนะครับผมแก้มซ้ายแก้มขวานี่เดิมสนิทนะครับไม่มีซ่อมไม่มีเชื่อมอะไรใดๆคานหน้าสวยนะแมทอาร์คซีเลอร์ทุกอย่างเดิมครบสวยงามรถใหม่นี่ 1.87 ล้านนะของแต่งประมาณ 50,000 ใช้คำว่าประหยัดไปประมาณกว่า 500,000 กับราคา 1,449,000 บาทนะต้องบอกราคานี้โคตรคุ้มราคานี้อยู่ไม่นานแน่นอนอยากให้เปิดโปรคันไหนฝากคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมรีบมาเป็นลูกศิษย์กันนะครับ